สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap.knowledge ครับผม วันนี้ EP นี้เราจะมาพูดถึงการจัดอันดับการปลูกเลี้ยง ไฮแลนด์ที่ง่าย จากง่าย จากยากไปง่าย 10 อันดับ ไม้ไฮแลนด์เลี้ยงง่ายพูดง่ายๆเลย <laughs> นึกคำพูดนึกประโยคตั้งนาน <laughs> เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนนี้ปั๊บ เดี๋ยวขอพูดก่อน คือเกริ่นก่อนนะไฮแลนด์นั้นผมเคยเลี้ยง น่าจะเคยเลี้ยงหลายตัวแล้ว เอาที่ผมเคยเลี้ยงแล้วก็แต่ก่อนผมเลี้ยง outdoor เลี้ยง outdoor เลี้ยงแบบทำเลอย่างเงี้ย ไม่ได้เลี้ยงตู้หรืออะไรเลย แต่จริงๆไม่แนะนำนะ แนะนำให้เลี้ยงเป็นตู้ evap หรือเป็น โรงเรือน evap ดีกว่า มันก็จะเลี้ยงง่ายมากกว่า outdoor แบบ outdoor คืออากาศพื้นราบอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวมาดูจัดอันดับดีกว่าเริ่มกันที่อันดับ 10 อันดับ 10 แจ็คกรีนเน่แจ็คกรีน นี่แจ็คกรีนแจ็คกรีนเน่เนี่ยมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นภาพตัวอย่างไม่มีนะ เพราะว่า เลี้ยงตายมาประมาณ 5-6 ต้นแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ถามว่ามันเลี้ยงไม่ยากนะ จริงๆก็ไม่ได้ยาก ชอบชื้นสูงเหมือนกัน ชอบความชื้นสูง ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามีกี่โคน แต่ที่เห็นก็หลักๆคือโคนเดียว อันนี้ของ BE นะแจ็คกรีน อันนี้ภาพตัวอย่างจาก collector ท่านหนึ่งที่เลี้ยงได้งดงาม จริงๆมีหลายคนที่เลี้ยงได้งดงามนะแจ็คกรีนโต ไม่เร็วมาก ต้นมันเล็ก ไม่ใหญ่ ถ้าเลี้ยง outdoor อากาศควรไม่เกิน 30 องศา แต่จริงๆแล้วควรเป็นในตู้ คอมเพรสเซอร์ คือเป็นตู้ที่มันติดความทำความเย็น ตู้ evap พอไปได้ แต่ถ้าตู้ทำความเย็นปุ๊บไปได้ดีเลย แต่ถ้า outdoor อาจจะมีแค่ใบ ถ้าไปได้นะ อาจจะมีแค่ใบ อาจจะไม่เห็นหม้อหรืออาจจะเห็นเล็กๆเลย ก็คือช่วงหน้าหนาว ก็คือช่วงประมาณเดือนเนี่ยพฤศจิกาธันวา อันดับ 10 ให้จักรีน มันไม่ยาก ถ้ามีตู้ อันดับ 9 spathulata ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม มีหลายโคน มันมีตั้งแต่ไฮแลนด์ ไม่แน่ใจถึง ultra ไหม แต่น่าจะประมาณไฮแลนด์ เราเลือกโคนได้ ถ้าเลือกโคนประมาณ 1,000 ถึง 1,400 1,500 ประมาณ intermediate ก็พอได้ แต่ถ้าเลือกโคนไฮแลนด์ก็อาจจะยากนิดนึง แต่โดยทั่วไปแล้ว spathulata ก็ เป็นลูกผสมหลายตัวนะ ใช้เป็นลูกผสมหลายตัว หม้อมันจะใหญ่หน่อย ก็ ตัวนี้ ไม่ได้ถึงกับชอบแฉะมาก ชอบชื้นเหมือนกัน หลักๆไฮแลนด์จะชอบชื้นที่มันไม่ได้แฉะ นะ ไม่ใช่น้ำขังอ่ะ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าเคยเลี้ยงไหม เหมือนจะเคยเลี้ยงอยู่นะ ตัวแท้ มันก็ไม่ยากก็เลยให้อันดับ 9มันง่ายกว่าแจ็คกลีน ต่อไปอันดับ 8 อันดับ 8 ตัวนี้สวย ถ้าเป็นหม้ออัพเนี่ยสวยเลย burbidgeae ตัวนี้โตช้ามาก เอาดอก เนี่ยพื้นราบพอไหวเคยเลี้ยงเป็นตัวแท้อยู่ แต่ถ้าอากาศเหวี่ยงก็ ไม่ได้เหมือนกันพวก highland เนี่ยนะ พวก highland ก็คือไม้มันเป็นไม้ภูเขามันก็จะชอบความเย็น แน่นอนว่าพื้นราบเอามาเลี้ยงเนี่ย มันไปไม่ได้ไม้มันก็เหมือนแบบ ไปฝืนมัน คนถึงว่าจะเสียบยอดบางตัวถ้าเสียบยอดก็ไปยากอยู่แต่ถ้าบางตัวเสียบยอดก็ไปได้นะ บางตัวเสียบยอดก็ต้องไปเข้าในตู้ evap หรือโรงเรือน evap แต่ถ้าทำความเย็นลงตู้เป็นคอมเพรสเซอร์ ไปได้เลย burbidgeae ตัวนี้ มีคนเลี้ยงอยู่นะของเจสสวนสายหมอกโฮมสเตย์อันนี้ขอภาพตัวอย่างมา นี่เลี้ยง outdoor ตอนนี้เขาอยู่บนไหล่เขา อากาศก็ประมาณเกือบ intermediate อะ800 เมตร หม้อเล็กก็ไม่ใหญ่มาก แต่ตัวที่ผมเลี้ยงไม่ได้ถ่ายไว้ละ <laughs> เพราะว่า ส่วนใหญ่ highland เนี่ยถ้าเป็นระดับที่มัน ที่พอไปได้นะพอไปได้อาจจะเกือบปีหรืออาจจะไม่ถึงปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ6 เดือน เพราะงั้นไม่ highland นี่ไม่แนะนำ outdoor เลยยังไงก็ไปไม่ได้ ครับผมแต่ถ้าเกิดเข้า evap ง่าย ไม่ยาก Maxima นี่ มีหลายโคลน มากแล้วก็เป็นในกลุ่มมีในกลุ่ม compact Maxima Compact เพียบเลยตั้งแต่ 40 เมตรขึ้นไปจนถึงระดับเกือบ ultra highland น่าจะเกือบถึงประมาณ ultra highland ได้เลย Maxima แต่ก็เลือกได้นะ ที่พอไปไหวก็ Maxima Wavy ใบหยัก ใบหยักแม็กใบหยักดูภาพตัวอย่าง ชื้นกับอุณหภูมิเท่านั้น ใบถึงจะหยักชื้นกับอุณหภูมิแล้วก็แสง แต่มันก็มี Maxima อื่น Maxima Dark นี่ highland เลยนะ highland นี่คือเกือบระดับ ultra Maxima Dark นี่ยาก ต้องเลือกระดับล่างๆหน่อย Maxima เลี้ยง outdoor เลี้ยงพื้นราบพอได้เป็นบางโคนก็คือต้องโคนล่างๆโคนที่มันเป็นระดับ lowland อ่ะ <laughs> ได้จริงๆ Maxima จัดอยู่ในกลุ่ม highland นะครับผม ต่อไป อันดับ 6 chaniana Chaniana ก็มีลูกผสมอยู่หลายตัวอยู่นะครับผม นะ chaniana veitchii อย่างเงี้ยก็พอเลี้ยงได้ในนี่อากาศปกติอย่างเงี้ยพอได้เลยเลี้ยงได้เลย chaniana ไม่ชอบแฉะชอบชื้น70ขึ้นไป70ถึง 90% เลยนะแต่ไม่แฉะไม่น้ำขังถ้าเลี้ยงใน evap ไปได้ดีเลี้ยงในตู้ทำได้ดีตู้ทำความเย็นหรือเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นี่ไปได้ดีเลย หม้อไม่ได้ใหญ่มากเต็มที่ก็ประมาณนี้ chaniana จุดเด่นเขามันจะมีขน ขนพวกนี้มันจะไปดักความชื้นเพราะงั้นมันจะไม่ชอบแฉะมันดักความชื้นในอากาศอยู่แล้ว ในอากาศอยู่แล้ว ไม่ยากนะเอาดอพอไหวแต่อาจจะไม่ออกหม้อ แต่อย่าแดดอย่าไอแดดอย่าร้อนคือไฮแลนด์สำคัญอีกอันหนึ่งคืออุณหภูมินะนอกจากความชื้นแสงแล้ว อุณหภูมิ ไฮแลนด์ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยอย่าเกิน30องศา ถ้าเลี้ยงตัวนี้มือใหม่อยากจะเลี้ยงไฮแลนด์ก็เนี่ยแนะนำมาถึงตรงนี้แหละ chaniana ต่อไปเป็นอันดับ5 macfarlanei แม็กฟาบางคนอาจจะอ่านว่าแม็กฟาแม็กฟาเลเนแม็กฟาเลเนไอ นี่ไอแม็กฟาเลเนไอ ไอ ลงท้ายด้วยไอก็ไอลงท้ายด้วยไอไอก็ อีอี เดี๋ยวไว้ค่อยมาทำคอนเทนต์อันนั้นแล้วกันเรื่องการออกเสียงการพูดเนาะบางคนก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมก็อยากจะทำนะเป็นความรู้เป็น knowledge ให้สมเป็น cap knowledge <laughs> เอาพูดเยอะ macfarlanei ตัวนี้ก็ ง่ายกว่า chaniana ขึ้นมาอีกหน่อย พอไปได้ เพราะว่ามันก็มีอยู่ในระดับ lowland ที่ประมาณ 500-600 เมตร มีไปจนถึงระดับ highland ที่เกินเกือบประมาณเกือบ 2,000 เมตรประมาณ 1,800 1,900 เมตร macfarlanei ตัวนี้ได้ตัวนี้พอที่จะแฉะได้บ้างแต่จะชอบชื้นแน่นอนอยู่แล้วแต่สำคัญ macfarlanei ก็คืออุณหภูมิที่ถ้าเลี้ยง outdoor ก็ต้องไม่เกิน 30 องศา 33 เต็มที่เลยเอา ถ้ามันจะไหม้นะพวกนี้ใบไหม้มันไม่ไหม้เหมือนพวก lowland นะพวก highland นะ มันจะใบขาวๆ ปกติ highland ถ้ามันไหม้ไอ้ lowland ถ้ามันไหม้มันจะปุ๊บไหม้เป็นแห้งฮะแต่ highland มันจะขาวขีดขาวปุ๊บคือนั่นอาการไม่ดีแล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นสัญญาณคือ ยอด นี่ก็แหละ ยอดเนี่ย เล็กลงถ้าเป็น highland นะ ถ้ามันอาการไม่ดียอดจะเล็กลงก็เล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งหรือหดเลยอ่ะ แต่บางทีอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากอากาศเปลี่ยนอากาศ หรือเราเลี้ยงไปยอดเล็กลงเงี้ยอากาศเปลี่ยนอากาศก็คือมาแล้วมันไม่เหมือนกับอากาศเนิร์ดตอนแรกที่อยู่แล้วมันมาอยู่กับเราอากาศไม่เท่ากันหดเปลี่ยน สัญญาณบอกถึงการสิ้นชีพของไม้ไฮแลนด์ <laughs> ครับผมต่อไป Stenophylla ตัวนี้เคยเลี้ยงอยู่ขนเยอะดี <laughs> ขนทั้งหม้อทั้งใบเนี่ย โคนเยอะดีก็ตัวจริงๆตัวนี้ก็เป็นลูกผสมหลายตัวนะในของ EP เนี่ยมีหลายโคนที่มีผสมเป็นลูกผสมแบบ combo 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้นไป เยอะ stenophylla จริงๆก็ไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าเป็นเลี้ยงตู้นี่แน่นอนที่ผมพูดทั้งหมดเนี้ยถ้าเลี้ยงตู้ EVAP เนี่ยง่าย แต่ถ้า outdoor ก็พอไปได้บางตัวแต่ไม่ออกหม้อย้ำ stenophylla เนี่ยตัวนี้ก็มันมีระดับถึง lowland ก็มีประมาณ 800-900 เมตรไปจนถึง highland นะไปจนถึงระดับ highland แต่มันจะมีน้อยหน่อย highland มันจะมีเยอะ เพราะงั้นก็เลยจัดอยู่ในกลุ่ม highland ก็เลี้ยงไม่ได้ยาก เท่าไหร่ พอได้ พอไปข้างนอกได้แต่อาจจะแบบว่า มันจะมีปัญหาแน่นอน highland เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องตอนที่อุณหภูมิเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยจากประมาณ30องศามันเปลี่ยนไป35ช่วงร้อนสุด38 40องศาตายเลยนะทนไม่ไหว อ่ะต่อไป burkei burkei B U R K E I I I burkei burkei ตัวนี้เคยได้มา ถ้าหารูปตัวภาพเก่าเจอก็เนี่ยให้ดูภาพเก่าตัวนี้ได้มาจากXC นะพี่โจ XC ตัวนี้ได้มา ตอนนั้นได้มาก็เกือบพันเลยนะต้นใหญ่เห็นนะ นี่ ไม่ได้เลี้ยงแบบ EVAP ด้วยอันนี้เลี้ยงในโรงเรือนที่มันเป็นน่าจะเป็นของเขาน่าจะเป็นพรางแสง นะแล้วก็ไม่ชอบแฉะแต่ชอบชื้นถ้าโรงเรือนเขาชื้นมากตอนนั้นชื้น 8-90% เลย เนี่ยไปได้หม้อเห็นไหมหม้อประมาณนี้ จะบอกว่าเป็น outdoor เป็นพื้นราบเรียกเป็นพื้นราบแล้วกันแต่ก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยนะตัวนี้เลี้ยงได้อยู่แต่พอผมเอามาความชื้นผมมันน้อยกว่าของเขาก็ <laughs> เลี้ยงได้ไม่ประมาณสักกี่เดือนวะ <laughs> ไม่ถึงปีแล้วกันแต่เลี้ยงได้หลายเดือนอยู่ ก็ฟุบลงมันอุณหภูมิขึ้นความชื้นไม่เท่ากับที่มันเคยอยู่ในโรงเรือนเก่าของเขา มันก็เลยไปไม่ได้แต่ถ้าให้ดีถ้าเข้า EVAP อันนี้จริงแค่ EVAP ก็ได้แล้วแค่ EVAP ความชื้นธรรมดาได้แล้ว ถ้าเป็นติดคอมเพรสเซอร์ก็ ติดแอร์ ไปได้หนึ่งแล้วแน่นอน burkei อ่ะเราใกล้เข้ามาสู่อันดับหนึ่งแล้วใกล้เข้ามาสู่อันดับหนึ่งตอนนี้มาอยู่อันดับสองอันดับสอง เป็นหม้อที่ผมชอบ หนึ่งในหม้อที่ผมชอบนะ ramispina นี่ตัวนี้ มันอยู่ระดับเกือบ lowland ก็ประมาณ900นะ ไปจนถึง highland อ่ะ ramispina เลี้ยงได้เคยมีคนเลี้ยงได้เกือบปีร่วมปี outdoor คือมันต้องย้ำอีกครั้งว่าที่มันเกือบปีเพราะว่ารอบปีอากาศมันเปลี่ยนอยู่ตลอด อย่างบางทีเนี่ยบางวันเนี่ยมันเปลี่ยน เช้าเปลี่ยนบ่ายเปลี่ยน เย็นเปลี่ยนซึ่งมันไม่เหมือนบนภูเขาอะ บนภูเขา มันเปลี่ยน แต่อากาศความชื้นสัมผัสหรือบรรยากาศความกดอากาศอะไรมันไม่ได้เปลี่ยนมากเท่ากับ ตัว ที่มันอยู่พื้นราบ ramispina นี่คืออันนี้เขาเลี้ยงก็คือรักษาความชื้นให้ได้มากที่สุดก็คือประมาณ70 80 90เลย ที่เขาเคยเลี้ยงที่มี collector ท่านหนึ่งเคยเลี้ยงแล้วผมก็เลี้ยงเคยเลี้ยง ได้อยู่ก็เกือบปีเหมือนกัน ramispina มัน สิ้นชีพก็เพราะเรื่องขาดชื้น แล้วก็อุณหภูมิที่ขึ้นเร็วขึ้นลงเร็วเหวี่ยงตลอด ก็เลยมีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน evap ไปได้เลย สบายสบาย ramispina เลี้ยงง่าย เป็นอันดับ 2ต่อไปสุดท้าย อันดับหนึ่ง ให้เป็นอันดับหนึ่งในไม้ไฮแลนด์ในกลุ่มไม้ไฮแลนด์ หม้อข้าวหม้อแกงลิงไฮแลนด์ที่เลี้ยงง่ายเป็นอันดับหนึ่ง ให้เลย tentaculata ตัวนี้ อันนี้นี่ภาพอันนี้นี่ของ น้องหมู TC Pan นี่ EVAP ที่ความชื้นอุณหภูมิขึ้น33อุณหภูมิความ33แต่ความชื้นมันอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า80 70 80อะถึง90เลยไม่แฉะนะไม่แฉะอันนี้เขาเป็น sphagnum moss นี่ tentaculata เป็นตัวที่ผมชอบเลยปากมัน มีเสน่ห์ดิ ตัวนี้ผมเลี้ยง ถ้าผมเลี้ยงก็คงต้องอยู่ในโรงเรือนตรงนี้แหละ ไปได้เลี้ยงไปได้ คืออย่างที่ว่าไฮแลนด์ถ้า มันอยู่ในกลุ่มไฮแลนด์แต่ถ้ามันมาจากพื้นที่ที่มันต่ำกว่าระดับไฮแลนด์หน่อย มันไม่ค่อยเยอะหรอกอาจจะไปมีมันจะมันน่าจะมีพวกระดับไฮแลนด์เยอะ มันก็เลี้ยงได้ เพราะว่ามันชินกับอากาศอย่างนั้นใช่ไหมแล้วเรามาปรับให้มันใกล้เคียงกันมันก็ได้ แต่จริงๆอ่ะถ้าให้ไม้ไปได้ดีก็แน่นอน มีโรงเรือน evap จะดีกว่า หรือมีตู้ evap แต่จริงๆแนะนำโรงเรือน evap นะ มันเหมาะกับระยะยาวเพราะตู้ evap ตู้เล็กเนี่ยมันก็เหมาะกับไม้เล็ก พวกหยาดน้ำค้างไม้หัว ฮีเลียมโพล่าดาริงโทเนียเนี่ยที่มันไม่ใหญ่อยู่ในตู้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นหม้อถ้าเราแบบ อยากจะ breed เป็น breeder highland เนี่ยต้องลงทุนเยอะเลยนะครับผม นะต้องลงทุนเยอะก็ต้องมีโรงเรือนเป็นโรงเรือนเขาติด evap เป็นคอมเพรสเซอร์ความทำความเย็น แล้วทำความเย็นเนี่ยอยากจะให้แบ่งเป็นให้อุณหภูมิมันปรับได้ถ้าแบ่งเป็น2โรงเรือนได้ก็ดีแบบเป็น ultra highland กับ highland ultra highland เนี่ยนะ ระดับความสูงมันจะต้องไม่ต่ำกว่า 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้อะ 2,200 2,000 เมตร 2,000 เมตรขึ้นไปอ่ะ 2,000 เมตรขึ้นไปเป็น ultra highland แล้ว 2,200 เมตรมั้งเป็น ultra highland แล้ว มีไม่กี่ตัว ultra highland เดี๋ยวไว้มาทำความรู้จักกับพวกไม้ ultra highland กันบ้าง มีผมเคยเลี้ยงอยู่ ultra highland เนี่ยมีเคยเลี้ยงเดียตัสอยู่ เดียตัสตัวเนี้ย highland ไปถึง ultra highland highland ไปปลายนะถึง ultra highland <laughs> เอาวันนี้เราพูดถึง highland ที่เลี้ยงง่ายจัดอันดับที่เลี้ยงง่ายก็ ไปลองเลือกดูแล้วกันนะสำหรับมือใหม่แล้ว มือเกือบใหม่ อยากจะลอง highland บ้างแต่ผมไม่แนะนำเลยนะ outdoor เพราะผมลองมาทุกรูปแบบ แล้วสำหรับการเลี้ยง outdoor ของไม้ highland พวกหม้อข้าวหม้อแกงลิงพวกนี้ ถ้าไม่อยากเสียตังค์ไปเสียบยอดซะ เสียบยอดซะแล้วก็ไปเลี้ยงใน evap หรือไปเลี้ยงใน evap เลยง่ายสุดแต่บางตัวอย่างผม พวกประมาณ3อันดับแรกเนี่ยพอได้ 3-4 อันดับแรกเนี่ยพอเลี้ยง outdoor ได้ถ้าใคร ยังหางบประมาณไม่ได้ในการทำตู้หรืออะไรพวกนี้นะ ก็พอเลี้ยงประทังไปก่อน แต่ถ้าคือสำหรับคนอยากเลี้ยงจริงอ่ะมันก็ห้ามกันไม่ได้นะ <laughs> ก็ลองดูนะครับผม อ่ะแล้วก็ปีหน้า เดี๋ยวจะมีกิจกรรม เวิร์กช็อปอีกแล้วเราเพิ่งโพสต์ไป นะในเมื่อเดือนที่แล้ว เนี่ยเวิร์กช็อปรอบแรกครั้งแรกที่ระยองสมัยแพนเตอร์ครั้งที่2เนี่ยหลังปีใหม่นะเดี๋ยวมาเจอกันอีกแล้วรีบมาจองกันรีบมาจอง นะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนเพจ Cap.knowledge ก็มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็มี Cap K Shop นี่เสื้อแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เดี๋ยวจะมีทำสินค้าที่เหมาะกับมือใหม่ด้วย หลายอย่างแล้วก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะเปิด renovate เปลี่ยนหน้าไม้ที่ร้านแคคตัสปอแปลกซะหน่อยเป็น ไม้กินแมลงนี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นถามมันมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะมาขายกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะในเพจแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวร้านให้จะเปิดเป็นสตูดิโอเลย <coughs> ติดตามกันแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ นะให้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยมากดติดตาม Cap.knowledge มาดูความรู้ นะความสนุกความบ้าบอของผม <laughs> นะผมกับ Cap.knowledge นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไปแล้วครับผม